พามาดูข้างใน มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์ เนี่ยครับประตูเข้า เลื่อน โอเค โอ้ยเย็นชุ่มฉ่ำข้างในมีแอร์ หลวงปู่เครื่องสุภัทโทครับ นี่ครับ บรรยากาศ มาส่งใบรายงานก่อนครับ โอเค อืม นี่ครับห้องทำงาน ของอาจารย์แต่ละคณะ โอเคนะครับ สวัสดีครับ